นี่คือเรื่องราวของบริษัทยาแห่งหนึ่งครับที่ครั้งหนึ่งเนี่ยเกือบจะล้มละลายอยู่แล้ว แต่กลับพลิกชะตาตัวเองขึ้นมาได้ด้วยการเดิมพันครั้งใหญ่ จนก้าวขึ้นมาเป็นผู้เล่นคนสำคัญบนเวทีโลก ในช่วงเวลาที่โลกต้องการพวกเขามากที่สุดพอดีเลย การเดินทางของ AstraZeneca เนี่ยต้องบอกว่าเต็มไปด้วยวิกฤต การพลิกฟื้นและท้ายที่สุดคือผลกระทบที่เปลี่ยนแปลงโลกของเราไปตลอดกาลครับ เอาละครับ เรามาเริ่มกันเลยคำถามนี้แหละครับ คือหัวใจสำคัญของเรื่องทั้งหมดเลย เอ๊ะ บริษัทที่ขึ้นชื่อเรื่องยาลดกรดในกระเพาะเนี่ยนะ จะกลายมาเป็นศูนย์กลางของการระบาดใหญ่ระดับโลกได้ยังไงกัน คือเส้นทางของพวกเขามันซับซ้อนแล้วก็น่าทึ่งกว่าที่เราคิดกันไว้เยอะเลยแหละครับ คือก่อนที่จะมาเป็น AstraZeneca ที่เรารู้จักกันทุกวันนี้เนี่ยนะ จริง ๆ แล้วมันเกิดจากบริษัท สอง แห่งที่แยกกันโดยสิ้นเชิงกันเลยครับ แต่ละที่ก็มีประวัติศาสตร์ มีจุดแข็งเป็นของตัวเอง มาจากคนละประเทศกันเลย แต่ดันมีเป้าหมายเดียวกัน ก็คือการพัฒนานวัตกรรมทางการแพทย์นั่นเอง ทีนี้ความน่าสนใจมันอยู่ตรงนี้นะครับ คือความแตกต่างที่ชัดเจนมากๆ ฝั่งสวีเดนเนี่ยคือ Astra เอ บี ก่อตั้งมานานมากตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าหนึ่งสามนู่นเลย แล้วก็เป็นเจ้าแห่งยารักษาโรคกระเพาะ ส่วนอีกฝั่งจากอังกฤษคือ Zeneca Group ที่เพิ่งจะแยกตัวออกมาจากบริษัทยักษ์ใหญ่ด้านเคมีเมื่อปี หนึ่งเก้าเก้าสาม นี่เอง แต่กลับมีความเชี่ยวชาญสูงปรี๊ดในด้านมะเร็งวิทยา หรือก็คือการศึกษาแล้วก็รักษาโรคมะเร็งนั่นแหละครับ แล้วยาเด่นของทั้งสองบริษัทนี้ก็ไม่ใช่ยาธรรมดาธรรมดาอีกานะครับลูเซกของแอสตราเนี่ยคือหนึ่งในยาที่ขายดีที่สุดในโลกเลยนะ สร้างรายได้แบบมหาศาล ส่วนทามอกซิเฟนของเซเนกาก็เรียกว่าปฏิวัติวิธีการรักษามะเร็งเต้านมไปเลย ความสำเร็จของยา สอง ตัวนี้แหละครับที่เป็นเหมือนรากฐานทางการเงินที่แข็งแกร่งมากๆ ที่ทำให้การรวมตัวครั้งประวัติศาสตร์นี้เกิดขึ้นได้ ในช่วงปลายปลายยุค เก้าสิบ นะครับ วงการยาเนี่ยเจอแรงกดดันมหาศาลเลย ต้นทุนการวิจัยก็สูงขึ้นทุกวันวัน การแข่งขันก็ดุเดือดสุดๆ ทางรอดในตอนนั้นก็คือต้องรวมตัวกันให้ใหญ่ขึ้น และนั่นแหละครับคือจุดเริ่มต้นของยุคที่เรียกว่า Mega Mergers หรือการควบรวมกิจการครั้งมโหฬารซึ่งนำไปสู่การถือกำเนิดของ AstraZeneca นั่นเอง ก็อย่างที่เห็นในไทม์ไลน์นี้เลยครับ เส้นทางอันยาวนานของ Astra จากสวีเดน กับการเกิดขึ้นมาใหม่ของ Zeneca จากอังกฤษ สุดท้ายก็ได้มาบรรจบกันอย่างสมบูรณ์แบบในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เพื่อสร้างพลังใหม่ที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิมในวงการยา ดังนั้นประเด็นสำคัญเลยก็คือ กลยุทธ์เบื้องหลังการควบรวมกิจการครั้งนี้ มันชัดเจนมากครับ ก็คือการเอากระแสเงินสดจำนวนมหาศาลจากยาลูเซกของแอสตราเนี่ยมาทุ่มลงทุนในสายการวิจัยยาต้านมะเร็งที่ล้ำสมัยสุดๆของเซเนกาเพื่อสร้างบริษัทที่มีทั้งความมั่นคงทางการเงิน และก็มีอนาคตที่สดใสจากการวิจัยและพัฒนานั่นเอง แต่ว่าเรื่องราวมันก็ไม่ได้ราบรื่นสวยหรูเสมอไปนะครับ หลังจากที่ควบรวมกิจการกันอย่างประสบความสำเร็จไปแล้วเนี่ย บริษัทกลับต้องมาเจอกับวิกฤตครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์เลยก็ว่าได้ ซึ่งเป็นภัยคุกคามต่อการอยู่รอดของบริษัทแบบเต็มๆเลยทีเดียว วิกฤตที่ว่าเนี่ยนะครับเขาเรียกกันว่าหน้าผาสิทธิบัตรหรือ Patent Cliff อ่ะลองนึกภาพตามกันง่ายๆนะครับ สมมติว่ามียาตัวหนึ่งที่ขายดีมาก เป็นตัวทำเงินหลักของบริษัทเลย แล้วจู่ๆสิทธิบัตรมันหมดอายุ พอเป็นแบบนั้นปุ๊บ ใครก็สามารถผลิตยาตัวเดียวกันออกมาขายในราคาที่ถูกกว่าได้ แล้วเกิดอะไรขึ้นครับ รายได้ของบริษัทก็ดิ่งวูบ เหมือนตกหน้าผาเลย เนี่ยแหละครับ คือฝันร้ายของบริษัทยาของจริงเลย และภาพนี้ก็แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนเลยครับ แท่งกราฟที่เคยสูงลิ่วๆนั่นคือรายได้จากยาอย่าง Nexium และ Crestor นะครับ แต่พอมาถึงช่วงต้นทศวรรษ สองพันสิบ ปุ๊บ พอสิทธิบัตรหมดอายุกราฟก็ดิ่งลงเหวแบบที่เห็นเลย นี่มันไม่ใช่วิกฤตธรรมดาแล้วนะ แต่มันคือวิกฤตที่อาจจะทำให้บริษัทล้มละลายได้เลย ท่ามกลางวิกฤตแบบสุดๆ นี้เองครับ ที่มีชายคนหนึ่งชื่อปาสคาล โซริออตได้ก้าวเข้ามาเป็น ซี อี โอ คนใหม่ เขาได้รับภารกิจที่ต้องบอกว่าแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย นั่นก็คือการดึง AstraZeneca กลับมาจากปากเหวแห่งความล้มเหลวให้ได้ และนี่แหละครับ คือจุดเปลี่ยนที่น่าทึ่งที่สุดของเรื่องราวนี้เลย มันคือบทพิสูจน์ของการต่อสู้ในโลกธุรกิจ การตัดสินใจที่เดิมพันด้วยอนาคตทั้งหมดของบริษัท แล้วก็ความเชื่อมั่นอย่างแรงกล้าที่มีต่อวิทยาศาสตร์ ในช่วงที่ AstraZeneca กำลังอ่อนแอที่สุดเลยนะ คู่แข่งยักษ์ใหญ่อย่างไฟเซอร์ก็ยื่นข้อเสนอมูลค่ากว่าแสนล้านดอลลาร์ เพื่อพยายามจะเข้าซื้อกิจการแบบไม่เป็นมิตร ตัวเลขมหาศาลขนาดนี้เนี่ย ลองนึกถึงแรงกดดันที่ทีมผู้บริหารต้องเจอสิครับ แต่โซริออดกลับทำในสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดครับ เขาปฏิเสธข้อเสนอมหาศาลนั้นไป แล้วก็ประกาศกับนักลงทุนเลยว่า อนาคตที่เกิดจากนวัตกรรมและยาตัวใหม่ๆของบริษัทเนี่ย มันมีค่ามากกว่าเงินแสนล้านดอลลาร์ซะอีก โอ้โห มันคือการเดิมพันครั้งใหญ่กับอนาคตของตัวเองล้วนๆเลย แผนของโซริออตตอนนั้นนะ ชัดเจนแล้วก็เด็ดขาดมากๆครับ ข้อ หนึ่ง ปฏิเสธไฟเซอร์ซะ สอง ปรับทิศทางการวิจัยและพัฒนาใหม่ทั้งหมด และ สาม ทุ่มทรัพยากรทั้งหมดที่มีไปที่มะเร็งวิทยา ซึ่งเป็นจุดแข็งดั้งเดิมของฝั่งเซเนกานั่นเอง แล้วการเดิมพันครั้งนั้นก็ประสบความสำเร็จอย่างงดงามเลยครับ AstraZeneca ได้เปิดตัวยารักษามะเร็งที่ปฏิวัติวงการออกมาอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็น Tagrisso Lynparza แล้วก็ Imfinzi ซึ่งยาเหล่านี้ไม่เพียงแต่กอบกู้บริษัทให้รอดตายนะ แต่ยังผลักดันให้ AstraZeneca กลายเป็นหนึ่งในผู้นำด้านมะเร็งวิทยาของโลกไปเลย หลังจากพลิกฟื้นบริษัทได้สำเร็จ บททดสอบครั้งใหม่ที่ต้องบอกว่ายิ่งใหญ่กว่าเดิม ก็มาถึงแบบไม่ทันให้ตั้งตัวเลย การระบาดใหญ่ของโควิด สิบเก้า ได้กลายเป็นเวทีที่พิสูจน์ศักยภาพทางวิทยาศาสตร์ที่ฟื้นคืนกลับมาของ AstraZeneca อย่างแท้จริง ในปี สองพันยี่สิบ AstraZeneca ได้ตัดสินใจครั้งสำคัญที่จะเปลี่ยนภาพลักษณ์ของบริษัทไปตลอดกาลเลยครับ ด้วยการจับมือกับมหาวิทยาลัยออกซฟอร์ดเพื่อพัฒนาวัคซีนโควิด สิบเก้า โดยใช้เทคโนโลยีที่เรียกว่า Viral Vector ซึ่งมันสามารถผลิตได้ในปริมาณมาก ๆ และก็รวดเร็วด้วย แต่สิ่งที่ทำให้ AstraZeneca แตกต่างจากผู้ผลิตวัคซีนรายอื่น ๆ แบบสิ้นเชิงเลยนะ คือคำมั่นสัญญาที่ยิ่งใหญ่นี้ครับ พวกเขาประกาศเลยว่าจะจำหน่ายวัคซีนในราคาต้นทุน หรือก็คือไม่เอากำไรตลอดช่วงเวลาที่เกิดการระบาดใหญ่นั่นเอง แล้วคำสัญญานี้ก็ได้สร้างผลกระทบมหาศาลเลยนะครับ มันทำให้วัคซีนของ Oxford AstraZeneca กลายเป็นหัวใจสำคัญของโครงการ COVAX ที่ช่วยจัดส่งวัคซีนหลายพันล้านโดสไปกับประเทศกำลังพัฒนาทั่วโลกทำให้ผู้คนจำนวนมหาศาลสามารถเข้าถึงวัคซีนได้ หลังจากที่ประสบความสำเร็จอย่างสูงมากๆนะครับทั้งในด้านมะเร็งวิทยาและก็วัคซีนเนี่ย AstraZeneca ก็ไม่หยุดนิ่งนะครับ พวกเขากำลังมองหาความท้าทายครั้งใหม่ เพื่อที่จะสร้างการเติบโตต่อไปในอนาคต แล้วในปี สองพันยี่สิบเอ็ด พวกเขาก็เคลื่อนไหวครั้งใหญ่อีกครั้ง ด้วยการทุ่มเงินมหาศาลถึง สามหมื่นเก้าพัน ล้านดอลลาร์ ในการเข้าซื้อกิจการครั้งประวัติศาสตร์อีกครั้งหนึ่ง ซึ่งมันเป็นสัญญาณที่ชัดเจนมากว่า การเดิมพันครั้งใหม่ที่ยิ่งใหญ่ไม่แพ้กันกำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้ว เป้าหมายของการเข้าซื้อกิจการอาเล็กเซียนในครั้งนี้ก็คือ การก้าวขึ้นเป็นผู้นำระดับโลกในตลาดใหม่ครับ นั่นก็คือตลาดยารักษา โรคหายาก หรือ rare diseases ซึ่งเป็นกลุ่มยาที่มีมูลค่าสูงมาก แล้วก็มีความต้องการอย่างมากด้วย เป็นการกระจายความเสี่ยงและก็สร้างเสาหลักต้นที่ สาม ที่แข็งแกร่งให้กับบริษัท จากการต่อสู้เพื่อความอยู่รอดของตัวเอง จนกลายมาเป็นส่วนสำคัญในการช่วยชีวิตผู้คนนับล้านทั่วโลก การเดินทางของ AstraZeneca นี่คือบทพิสูจน์ของการเดิมพันครั้งใหญ่ที่เปลี่ยนโลกได้จริง ๆ ครับ คำถามที่น่าสนใจก็คือ หลังจากนี้ พรมแดนทางการแพทย์ด้านไหนกันนะ ที่จะเป็นเป้าหมายต่อไปของพวกเขา